สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับเมื่อนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ มื้อนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสิบสองนาทีกันแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยครับ สวัสดียามแลงๆครับสุขุทุกคนครับสำหรับผู้ทุกคนที่เหตุการณ์เหตุงานครับ ก็แล้วการแล้วงานก็มาเบิ่งหนังกันครับตอนนี้อาจารย์คะนอ กับเฮียหมูกำลัง อ่า กำลังกลางจอหนังครับตอนนี้เครื่องใส่หนังเขาก็ใส่ฟิล์มยังเรียบร้อยกันแล้ว ครับผม นอกเรื่องก็จะมีจักบาทครับนี่ครับพระยาได้เสือครับนี่ครับเสือครับพระยาได้เสือครับทักคำมาได้ครับเด้อใน เฟซบุ๊ก สายัณห์อุบลซาวครับผม นี่ครับเสือมีแต่ตู้งามๆไหนมีตู้งามๆไหนโบแดงสายหนังแจกเสือครับเอาเบิ่งอาจารย์คะนอครับ สวัสดีครับอาศิริครับผม ยุทธ กรครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับหลิว ลำพูลิขิตศรี อินครับอินน้อยครับผมสวัสดีครับอาจารย์ปอครับสวัสดีครับ เปิดเปิดครับไล่โควิดไล่ประสาทแตก ครับสู้ๆครับทุกคนครับ อ่าไม่ว่ามาหันมาหันมุ้ยฝนเลย <laughs> พอจะเสียเบียกฝนมาแล้วพับ กับว่าเป็นยังครับ พอเขาใส่ในในหุ่มอยู่สวัสดีครับพี่อ้วนครัวเถื่อนครับผมโอ้ยมือไหนน้อยจะไปกินเขาเพื่อน นั่นพี่อ้วนครัวเถื่อนครับ สวัสดีครับอาจารย์บุตร สวัสดีครับเฮียครับสวัสดีครับอาจารย์บุตรครับมือนี้ ไล่สดบ่ครับอาจารย์บุตรอ่า สาวหน่อยเพชรแพงเข้าครับ ตอนนี้ เฮียหมูกับอาจารย์ข้างนอกกำลังยึดโครงสร้างแล้วก็ขึ้นจอครับ สวัสดีครับพี่ประกรณ์ครับสวัสดีครับพี่ประกรณ์ครับ คิดใจคิดถึงนะครับ สวัสดีครับจอยจอย เอฟ ซี ตลอดการครับขอบคุณพี่อ้วนครัวเถื่อนครับผมกับ เอฟ ซี พี่อ้วนด้วยกันครับจักมือสิไปรีวิว อยู่ด้วยครับวิดีโอครัวเถื่อนอยู่ด้วยครับจักมืออยู่ สวัสดีครับหนุ่มเสกโปรโมชั่นครับสวัสดีครับผม ตอนนี้เรากำลังยึดโครงสร้างนะครับโครงสร้างนะครับ เพราะว่าจะตั้งไว้สักสองสามมือครับ สายยางฟิล์มเด่นครับ โมมีเวียก ฝนสิบตกห้ามครับตกอยู่ครับนี่ครับฝนกำลังลิ่นครับ บางหันบ่ตกเด้ กำลังยึดโครงสร้างก็ตก ลิ่นนิดหน่อย มือนี้เขาสิกลางจอ นางร้านเจ็ดขาสามชั้นครับเป็นจอ สวัสดีครับพี่ฝนตกแข้งบ่ครับลิ่นๆครับพ่อลิ่นๆครับ สวัสดีครับอาจารย์ฉายหนังเรื่องยังครับเมื่อแรกมันจะฉายหนังเรื่องยังมีสี่เรื่องอยู่นี่ เดี๋ยวผมจะถามเฮียหมูลุงพระเจ้อนมาเพิ่น สิฉายเรื่องยัง อาจารย์ก็นอฉายเรื่องยังเมื่อแรก เออมือสายมือสายสายแดงยังมาแดง
อันยังเหรอครับไอ้ ภูพาราตรีครับ
อุปาโรตีว้าย พอดีหิวโรตีพอดีเลย สวัสดีครับ จันทิมาครับถาเบิ้งจ้าเมื่อแรกนี่ไล่สดครับไล่สดสายหนังครับสายระบบฟิล์มครับม้วนใช่ไหมครับสายหนังฟิล์มนี่ สวัสดีครับหลวงพี่สวิตอินเตอร์ฟิล์มครับผม เอฟ ซี หัวสายสาวนะครับขอบคุณมากครับ นมัสการหลวงพี่ <laughs> ไม่มีงานครับมีงานก็เลยอ่า ด้วยใจชอบหนังครับ วันนี้เราจะมาฉายในระบบฟิล์มครับหลวงพี่ สวัสดีครับอาจารย์นุสาวเมสาวมิครับผม เมื่อแรกผมจะฉายหนังเรื่องอ่าสองเรื่องครับบุปผาราตรีภาคแรกครับเป็นระบบฟิล์มครับ กับเรื่องที่สองครับเรื่อง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ครับผม มันมีหลายเรื่องครับฟิล์มผมมีประมาณสามสี่สิบเรื่องครับ ทยอยเอาออกมาฉายวันละสองเรื่อง พอได้คิดถึงคิดถึงครับร้อยหลายวันแล้วที่เราไม่ได้ฉายระบบฟิล์มครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับไอ้ไส้ครับผมสวัสดีครับผม คิดถึงคิดถึงไอ้ไส้ครับผม ตอนนี้กำลังยึดโครงสร้าง อ่าจอหนังนะครับตอนนี้เราฉายจอระบบจอฟิล์มครับไปดูเครื่องฉายฟิล์มของเราครับสามสามอันเฮียหมูขึ้นจอยืดสนิทกับพ่อละสามอันนี่ก็เหลือกินอะไร สวัสดีครับ ซีวิชัยครับสวัสดีครับ สีฉายหนังได้บ่ครับได้ครับเพราะว่าห้าวฉายอยู่ในครับนี่ครับ คนเมืองโมมี่หรอครับมีแต่ฉายเมืองกันเองครับ เรามาดูเครื่องฉายหนังฟิล์มของเรานะครับสวัสดีครับอาจารย์กาย วันนี้เราจะใช้ระบบฟิล์มเราจะใช้หัวเตาของวิกตอรี่นะครับ พรุ่งนี้เราจะใช้ของ อ่า ใช้เตาของอ่า อะไรนะ มักกิวาวะ หรือโตกิวะ ลองถามครับเพราะว่าป๋าอ่า เราจะเอามาครับให้ครับ ตอนนี้เรามาดูเครื่องฉายหนังครับโดยใช้หัววิกตอรี่ครับสามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับหัว ใช้ตลอดครับ บริษัทตอนนี้หาสื่อสื่อหาสื่อเตาถ่านอยู่ครับ นี่ครับเตาหลอดแท้ครับ
เอาท่านใช่ไหม
ตัวนี้หลอด สามพันวัตต์ครับสามพันหรือสี่พันวัตต์มันจะจะเกิดกัน
มันแหละ
ฟิล์มที่เป็นฟิล์มหนังตัวอย่างครับเดี๋ยวจะฉายหนังตัวอย่างให้เบิ่งเห็นมันคำแล้วก่อน สวัสดีครับอาจารย์เปียกเศร้าครับผมมีหนังโป๊ครับมีครับ แล้วจะฉายเบิ่งรอบดึกให้ฟังเสียงได้บ่ให้เบิ่งจอได้ <laughs> พอดีมีอยู่สามเรื่องครับหนังโป๊แน่นอนหลายเปิดเบิ้ง ขอหนังแถมนะครับผม หนังฟิล์มนี่เป็นหนังที่มีเสน่ห์ครับ เป็นเป็นสิ่งที่มีเสน่ห์ผมมักแต่ตอนน้อยๆเลย มัก เดี๋ยวจะฉายดูแล้วนี่ผมใส่ฟิล์มเรียบร้อยไปแล้วครับนี่ แล้วเราจะมาแรงจะรีวิวถอดแกะออกไหม เรามาดูอาจารย์เพื่อจะขึ้นโค้งจอกันตอนนี้ เครื่องใส่หนังเอาไว้นี่ก่อนนะครับปิดฝาไว้ปั๊บแมน สวัสดีครับวัชรพลครับวัชรพงศ์ครับสวัสดีครับ ที่เราบอกอาจารย์เฮาขึ้นกล้องจอหนังเฮาสายหนังรู้สุดจอกันแล้วสำหรับค่ำคืนนี้ท่านที่อยู่ทางบ้านเสร็จภารกิจการบ้านกันในค่ำคืนนี้พบกับภาพยนตร์ของเรา เฮียหมูหนุ่มพระเอกจรกำกับสายเองครับคืนนี้ <laughs> ยังไงเนี่ยครับ <laughs> ยึดที่ไหนยึดมามายึดขาผิดที่ใส่กับรถ มันถึงสมบ่ แม่นบ่ เพราะว่าเขาจะอยู่ตั้งไว้นี่ยักสองสามมือครับ
ถ้าไปยึดตัวนี้บ่ได้
สวัสดีครับพี่ต้นทางหลวง
มองนี่มอง มองมองดึงจอดิ
แม่นบ่
มันคือตั้ง
ว่ากันไปแน่ครับถ้ามันขึ้นจอครับ หนังแถมจากสองเรื่องครับเนี่ยครับ เอาสังแอร์ในตำนานได้ครับเด้อได้ได้ครับโอ้สังแอร์ในตำนานสุดยอดเลยครับ มันเป็นหนังฟิล์ม หนังโป๊นี่มีสองเรื่อง ผมเปิดเบื้องบ้านเอากันสุดเรื่องครับ ในสมัยในสมัยตะกี้เนาะหนังโป๊มันสายได้เด้ครับมันบ่คือคู่มือผู้มือสายหนังโป๊บ่ได้ หนังฟิล์มสมัยตะกี้ผมเคยเบิ่งแต่น้อยอยู่ หนังแถมโอ้ยคักหลายครับสวัสดีครับจ้างนัดครับสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับผม เรามาดูเรายึดใส่รถเลยครับห้อยรถสมมติผิวไอ้ ฮะ ขอถามหน่อยทำไมมันจืดจังเลยนี่ฮะ เนื่องจากขนอ เจ้าอยู่เบื้องหนังปูอยู่อาจารย์ขนอ ไปยังคือเบื้องหนังปู สวัสดีครับสธนชัยเอ็กเพรสสวัสดีครับปีชานันโซหนังแถมจะลงจอจากตุ่มครับนี่ครับหนังมือสายหนังครับสายแล้วเตรียมตัวเข้าคุกเลย <laughs> โผล่มาเป็นประจำไม่ว่าช่วงเช้าและช่วงเย็น
ค่ายตัวหนอก่อน
อ้าปากที่ไหนขันไข่ สวัสดีครับไอ้สุรวิทย์ครับไอ้สุรวิทย์มาเบิ่งหนังเด้อ อย่ากินหอยเด้ออย่ากินหอยอย่ากินหอย เอาหอยมากินแน่หอยแข้ง เอฟ ซี ครับเฮียครับขอบคุณพี่ต้นทางหลวงครับ ตอนนี้บรรยากาศดีๆครับฝนดินนิดหน่อยนะครับเราเข้าจะขึ้นจอหนังมาเบิ่งกับวิธีการขึ้นจอหนังของ หัวหน้าตักหัวหน้าตักไปผาผาปูนี่ไว้ ตักตัก ไปผาปูนี่ เออจะค่อยขายกันหรอก หัวหน้าตักเนี่ย เราเห็นงานเบิดมือเมื่อคืนหลายๆคนเขาก็ถามว่าพี่ตักเอาเวลาไหนไปพักผ่อน <laughs> เอาปูนี่ตัวจะขึ้นจอหนัง ก็ไปหาที่ลูก
รถเพิ่นผุนแล้วรถผมเอาผมเอาไปของผมหมดเลยครับ
โอ้ไปหามาไปหามา รถก็อยู่หุ่นตัวรถหนังอยู่หุ่นตัวละ
แล้วล็อกไปทุกผมพอ
ไปหามาไปหามา สวัสดีครับเฮียครับถ่าเบื้องหนังแถมอยู่ครับ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวให้เราลงมาก่อน พอแล้ว ล็อกไว้
นี่ครับรถแห่จอดอยู่นี่ครับเดี๋ยว กลางจอหนังแล้วเสียรถแห่อ๋อเปิดเพลงครับวันนี้ครับพอผมสิใส่เครื่องเสียงของรถแห่ครับ พอรถแห่บ่ได้เปิดดนนะครับจักสิสตาร์ทติดบ่บุ ครับ นี่อาจารย์กล่องอยู่นี่เด้ออาจารย์กล่อง มาอาจารย์กล่อง สวัสดีครับอาจารย์สายัณต์ครับ ครับอาจารย์คะนอครับชัยวัฒน์ครับผม สวัสดีครับผม จากเธอที่ชุมทางเข้าชุมพร ได้แต่เลยมองเห็นเธอยืนร้องไห้ ป่าแถวอุบล เพิ่นเพิ่น เพิ่น ก็บอกครับอนุญาตให้หมอลำมีหอระสมหรือบอกครับ ก็ยังอยู่ครับ กะ เจ้าหน้าที่สิปล่อยแหละครับเพราะว่า โรงเรียนก็เปิดละอัน ร้านอาหารร้านกับเขายังก็เปิดกันแน่กันนะครับทยอยเปิดได้แล้วครับเพราะอุบลราชธานีนี่ก็ เป็นมวลพื้นที่เสี่ยงครับมาโดนหลายมือนะ ครับสวัสดีครับ สายจากเรื่องครับหมดแรกครับหมดแรกขายสายสองเรื่องครับ สายเด่นนี่สิครับ เสียงดีนะครับ <laughs> ขอบคุณหลายครับผม ขอบคุณหลายๆที่ครับที่ย่องผมว่าเสียงดีครับ เสียงนี่ขนาดกินขี่มาก่อนเดียวยังยังว่าเสียงแบบซ้ำนี่โอ้ยกับ แชร์ลงกลุ่มแล้วครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณนะครับทุกที่ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์ครับ ตอนนี้เราจะมาดูโครงสร้างนะครับเราขึ้นจอหนังครับเรามาดูจอหนังว่าจอหนังสีงามบ่ มีหนังอย่างอย่างเนี้ย ปัญหายุรีมาเบิ่งหนังเดี๋ยวมาแรกนะหนังฟิล์มครับหนังฟิล์มครับหนังฟิล์มจะเป็นหนังเก่าแน่ครับจะบ่หนังใหม่ครับ หนังเก่า ผมมีหนังฟิล์มเรื่องหนึ่งเป็นหนังแขกครับผมเคยเบิ่งแต่น้อยผมมักมากหนังเรื่องนี้หนังเรื่อง หมาเลี้ยงลูกคนครับเป็นหนังแขกก็มีแต่ว่าบริสายมาแรงมาแรงสายหนังผี มาแรงสายหนังเรื่อง <coughs> เรื่องยังไง เรื่องอ่า อุบุพานาตีภาคแรกครับภาคแรก สวัสดีครับอาจารย์นุคือเบสคืนจันทร์ครับฝนตก แห้งบ่ครับ <laughs> ฝนตกดิลินครับ ไอ้หมออาจารย์ข้างนอกตอนนี้ก็ขึ้นจอได้อยู่แล้วครับเพราะว่าหนังมันบ่คือหมอลำครับ ถึงฝนจะตกถึงฟ้าจะร้องเราก็จะฉายสำหรับคำคดีสองเรื่องควบครับผม <laughs> มีปลาหมึกขายบ่ครับผม สวัสดีครับอาจารย์แม็กอนุรักษ์ครับผมถ่ายเบื้องหนังแถมครับ <coughs> โอ้มีทุกคนเดี๋ยวเบื้องหนังแถมนะครับเนาะหัวหน้าสายหนังแถมก่อนเลย
เอากล้วย
หัวหน้า สายหนังแถมก่อน ครับเดชคัมภีร์เทวราไม่ได้สายครับ <laughs>
สายแถมเสร็จแล้วนั่งจ่างโอ้เบิ่ง
มีหนังแถมเรื่องยังนอเรื่อง อย่าง ทะลุจากทะลุมิตินะครับ สวัสดีครับอาจารย์ตั้มครับผมสวัสดีครับ ถาม คือมืดแต่ครับมืดอยู่บ่ครับ กล้องมืดอยู่บ่ครับ ตอนนี้เราไลฟ์สดโดยการใช้กล้อง GoPro นะครับ เนี่ยใช้เรื่อง เน่นเน่นโนะ บอกครับโอ้เน่นโนะมักเน่นโนะกันมาผมก็มักเบิ้งอะเบิ้งจะไปเรื่องมาเอา ฝนสิตกนะครับตอนนี้กับฝนลิ่นอยู่ครับแต่ว่าเขาก็เฮ็ดตากฝนไปเถอะครับ ตัวอุปสรรคครับไปหมอลำหนักหนากว่านี้ครับนี่เบิ่ง การขึ้นจอเขาต้องปกด้วยผ้าก่อนครับ มาเบิ่งกับวิธีการขึ้นจอของจอหนังของเฮียหมูหนุ่มพระเนจรครับคืนนี้อาจารย์หมูหนุ่มพระเนจรเพิ่นก็จะฉายหนังให้เบิ่งในระบบฟิล์ม หนังสองเรื่องนี่สอดแจ้งครับผมเพราะว่าหนังขาดเบิด <laughs> กันหนังขาดคนโหปั๊บเลย สวัสดีครับเสียต้นอุปสรรคเศร้าเสียต้นคิดฮอดเฮียหมูวะ <laughs> พี่น้องทั้ง อ่าจังหวัดอำนาจเจริญครับสวัสดีครับแอลพันคำครับ
เราเพื่อน
เรื่องพี่นักร้องน้องนักเลงครับของอ่าหนังเรื่องนี้ของศิลปพลมาลคำบ่
เฉลิมพลครับเฉลิมพล
ศิลปพลมาลคำบ่
แสดงครับ
แสดงครับครับอ่า
พันนอ โรบินมันดลิส
ไปคอยสายหนังนี่จะก็บุพันมาคืน อาจารย์คะนอ คอยสายหนังนี่นี่ หัวหน้าแบกจอมา
อ๋อฮ่าฮ่าขายหมดแล้ว
มีส่วนร่วมน้ำเขาเนี่ย
โอ้เห็ดอยู่เห็ดอยู่
อยากไปมั่วหน้าจอได้ภาพคือ ภาพบ่มืดเด้อครับภาพบ่มืดบ่ครับป๋า สวัสดีครับป๋าบุญชัยเศร้าครับผม พี่น้องเครื่องเสียงครับสู้ๆนะครับเด้อทุกผู้ทุกคนครับ ผมแห่งลำบากนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
จากนี่สินรุ่งรังจะเดินทางในไรคนสน
มาแล้ว
เครื่องมาหนังมาฉายหนังแก่เครียดครับโอ้ คอยบอกเอาหนังมากลางจะเอาบัวพัดมากลางให้ยังนั่นนี่
มาแล้วครับมาแล้ว
สวัสดีครับบอย บัญญัติครับผม
โอ้จอมาส่งครับไปใส่ครับ
จอจอหนังมาตั้งตั้งตั้งดิ
เอาเจ้าส่งมาใส่ครับ
เอาแล้วลูก เอาเอาจอจอว่าง
เดี๋ยวบ้าง
เข้ามาเบิ่งจอครับสวัสดีครับป้าแหวว แบกไปก็แบกไปก็ขอหาหมองให้
โอ้ย เอาหนังมาส่งครับเพิ่นสั่งหนังครับสั่งจอ้
โอ เพิ่นกินเพิ่นกินหอดแม่เพิ่นนะ <laughs> เอาว่างลงติล่ะ
เอา ได้วงแล้วบ่
นี่มองมองบองว่างทั้งทั้งโซ่ยี่ว่างมองทั้งโซ่ได้ว่างว่างกึ่งกลาง
บางบางคือกลางโซนครับเนาะ
จอหนังตัวนี้คือจอหนังอ่าสิบสองเมตรครับแก้วที่ล่ะ
เอา
แล้วเอากุญแจมาเปิดข้างหน่อยเอาเสือก
โอ้เสือรถจอนะ อืมตีล่ะ สวัสดีครับอาจารย์เกษมเศร้าครับจากสกลนครครับซีน้องครับสู้ๆครับเฮียครับ
โอ้คนก็ไปใส่อย่างดีเลย
โอ้ ใส่ว่าจอก ล่างอย่างดีเอาเพื่อออกดึงออก ยกออกเดียว
หลังอย่างดีอยู่
เฮียหมูนำมาใช้เป็นว่ามันล่างอย่างดีล่างจอหนังโอ้ยมีแต่ขี้ดิน โอ้ย
ล่างอยู่แต่มันมีไส้หน่อยหนึงคนนึงไงนี่
ตัวน่ะ โอ้ไปที่โซนจอเขาเด้จอทำมาหากินเขาได้นี่
โอ้ นี่
ตัวนี้เป็นจอหน้ามกหลังฝ้าครับ
ว่าของถิ่มเนาะ โอ้หน่ะโอ้ พี่น้องเอ้ย
ดึงออก เพื่อออก จอกี่เมตรครับเฮียครับเสียงปองมิวสิครับ
สมังงาม
ตัวนี้ใส่ทางล้านอ่า เจ็ดขามันเป็นจอพ่อกระเทือนครับมันเป็นจอสิบเอ็ดเมตรครึ่งครับ บ่ถึงสิบบ่บ่ถึงสิบสองครับ อ่าดึง ดึงดึงออกมาข้างในทั้งหัวโอ้เกิดบ่ดึงออกมามันเปียกน้ำเตียง
โม่นะครับนั่น โอ้บ่ไหวครับ
เพื่ออะไรในเมืองมันสีหัวว่าทั้งไหนทั้งทั้งเรื่องทั้งราง ตัวนี้ตัวตัวตัวทั้งทั้ง
ตัวนี้
อีกทั้งหนึ่งตัวนี้ทั้งลุม
นุ่มอ่ะ
มันมีสองล็อตติดสองล็อตสองล็อตสองล็อตนี่จับมึงหัวตัวสองล็อตนี่ดึงไปพุ่น ดึงไปพุ่นเออตัวพุ่นไปพุ่นโดด ตัวนี้ทั้งทั้งหัวนี่ ดึงไปโลดดึงไปแล้วถูกต้องแล้วดึงไปเลย โอ้ยมีแต่ขี้ดิน เนี่ยหมูไปสายหลังที่หลังหมู มาให้ถ่ายเสือเราจะขึ้นไปก่อนเด้อเอาหัวมุมนี่ขึ้นมุมนี่ขึ้นได้นี่นี่มุมนี่ขึ้นไม่มัดทันเด้อ อ่าขึ้นไปเลยเจ้า ขึ้นไปก่อนโนด
โอ้ย
โอ้ยพอดีนะ เอาว่าตากฝนเปื่อนหลายสวัสดีครับอาจารย์เดือมสวัสดีครับอาจารย์ด้วยช้างเลยยังนะ เก่งครับเป็นเฮียยันนี่สุดยอดอีกขอบคุณเลยยายครับอาจารย์เกษมครับ
เดี๋ยวกินคุณบาอาจารย์ก่อน อ่าเดี๋ยวกินคุณบา
เออขึ้นไปขึ้นไปโอ้ขี้ดิน
ถอดเกือบได้ให้เกียรติ
จอหนังก็ซื้อมากแพงโอ้ผลงานการสร้างของโอ้ยเพียงบ้านเพียงใหม่ จอในหมื่นสามนะครับ ตัดใหม่ๆ
เอาแค่นี้ก็พอ
ขึ้นเทิงเลยสุดเลยสุดเลยเออมันมันจะวิดพื้นมันเมียงนี่
พาพี่ เอา ไปก่อน
สวัสดีครับอาจารย์เหลือมาเลยน้ำเนื้ออาจารย์เหลือมาเบื้องหนังครับสายฟิล์มครับ เราจะไล่สดนั่นครับไล่สดการสายฟิล์ม มัดสุดเลย คือไม่โรด แต่ข้าเพื่อนมาเนี่ยผมขึ้นผู้เดียวเลยครับมันคุยเลย ผู้เดียวอีดีมามัดให้มัน ขึ้นไปเทิงได้ป่ะนี่เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้จะขึ้นไปเกี่ยวไว้ซื้อพ่อแล้วอ้าวขึ้นไปป่ะนี่ ให้ให้จอหนังมันพูมาข้างนอกอย่าให้ไปเขาไว้ทางร้าน ปล่อยก่อน การมาเสือกหนังจอหนังคือขายมูลโมเมนต์ให้มันออกมาข้างนอกที่เออนั่นแล้ว มัดเข้าไปเลยป่ะนี่ รุ่นบ่ถึง เดี๋ยวเดี๋ยวมัดไว้ก่อนข้าวนึง แล้วผมก็ไม่ได้บายโดนโอ้ยจอคือเปื่อนแต่ไอ้ เฮ้ยหมูเราบอกเลยว่าจอดได้ว่าแล้วล่างตลอดเนี่ย พอเสียงมาพอเสียง
ล่างใส่อีกคนอีกคนอีก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมัดเลยหัวหน้ามัดเลย
เอา เจอกลางไปเดี๋ยวก็มาเด้อไปเลย
มัดเลยมัดเลยตัก มัดเลยตักเออพอดีทำตรงกันเนาะยำไหลมาเลย พอดีตากฝนหมดแรง โอ้เปื่อนแม่งใหม่กับประเด็น
ก็เคยบอกแค่เพื่อนใต้เนาะ
แล้วว่าเสียงเอียงครับมือนี้ครับมือนี้เขาจะใส่ขึ้นรถแห่ครับเสียงรถแห่ครับ มาจอดเฮี้ยงข้างต่อเสียงเลยครับ สวัสดีครับอาจารย์แม่นครับสวัสดีครับ ตำบลครับแก้วครับผมสวัสดีครับอาร์มอีสานซาวครับสอบถามหน่อยครับอาจารย์สายัณซาวสอบถามมาครับ ถามหน่อยครับแต่ว่ายืมเงินนะครับเด้อ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เงินไม่มีครับแต่ว่าไม่มีเราก็ไม่หนีไม่จ่ายครับผม เออกับมาโดด
ตั้งแต่ตลาดนะครับเสือมีขายครับ
มันเพิ่มสิบเอ็ดเมตรครึ่งครับสมมติเต็มของร้านเพราะว่าเพื่อให้มีระยะสักอ่ามัด
มันอยู่กับจอผมครับ เอามาขึ้นเพิ่นครับ ให้เพิ่นเอาจอเขาเพิ่นเขาบ่เอาครับ
พ่อจะรู้บ่ครับหมอดึงร้อยห้าสิบ แอมมือสองนี่ขาย กันเท่าไหร่ครับ หมอดึงร้อยห้าสิบแอมอยู่บ้านไอ้อันไกลนะครับบ่าวไก่ครับแล้วมีขายครับ เอฟซีทั้งระยองนะครับสวัสดีครับอาจารย์อาร์มครับผมอาร์มสหรัฐครับผมชุดนี้ออกงานเท่าไหร่ครับจอสิบสองเมตรครับเท่าไหร่กับไปครับ อาจารย์มัชลาครับ อาจารย์ยกคิดหน่อยคิดถึงเด้อ พอจะจ้างไปเบิร์ดครับราคาเท่าไหร่ก็ไปเบิร์ดครับบ่เราได้เกียงราคาครับ แต่ว่าใช้ระบบดิจิตอลได้ กันฟรีมันจะเป็นราคาแน่ครับเพราะว่ามันต้องจ้างมือสายหนัง ให้ผมไปสายเองผมก็สายอยู่เรื่องเดียว <laughs> เรื่องสองวันนอนโอ้หิวนอนครับนี่ครับ กำลังมัดเสือกอยู่ครับ สองพันสามพันก็ไปครับสามพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพันแปดพันหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นไปหมดแล้ว
ไปสองพันแหละ
เออมาเท่านั้นละนั่นละ อาจารย์เรามาฝากหนังเนี่ย สลับกับคดีนะครับก่อนที่เสร็จภารกิจการบ้านการเรือครับคดี